สวัสดีครับ WATCHWHAT ครับ วันนี้เราจะมารีวิว Beekeeper นะครับ Beekeeper เนี่ยมันเป็นภาพยนตร์ของเจสัน สเตรทแฮมเนาะ ถ้าเกิดว่าเราแปลชื่อให้ตรงตัวเนี่ย มันคือคนดูแลผึ้งนะครับ จริงๆ beekeeper เนี่ยมันจะ relate กับเนื้อเรื่องเลยก็คือว่า beekeeper หรือรังผึ้งหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็น หนึ่งในองค์กรที่ feel แบบ CIA เขาใช้ก็คือเป็นสายลับ CIA ครับ โดยในเรื่องก็คือเหมือนกับว่าพระเอกเนี่ย อาศัยแบบเหมือนกับกำลังเลี้ยงผึ้งอยู่เนาะ แล้วก็มีเพื่อนข้างบ้านเนี่ยเป็นคุณป้าคนหนึ่ง แต่ว่าณวันวันหนึ่งเนี่ยคุณป้าเนี่ยเขาก็ถูก call center นะครับดูดเงิน ดูดเงินแบบบ้านเราเลย ก็คือมี call center อย่างนั้นแต่ก็ถูกดูดเงินเนาะ พระเอกก็เลยไปตามล้างแค้นให้นะครับ โดยในเรื่องเนี่ยก็จะมีความเป็นแบบ แอคชั่นจัดๆมากเลยอะก็คือเป็นแอคชั่นตั้งแต่แบบต้นจนจบนะครับ เราอะรู้สึกว่าใครที่ ดูหนังของเจสันสเตทแฮมเนี่ยหรือพี่โรถของเราเนี่ยจะคิดประมาณว่าปกติหนังของเจสันก็ประมาณนี้อยู่แล้วนี่ แต่เรารู้สึกว่าจังหวะหรือโทนของเรื่องเนี่ยครับมันมีความ โอเคมากๆ ก็คือมันไม่ได้แบบ เรียกว่า speed ของหนังมันไม่ได้แบบเร็วตลอดเวลา คือมันมีจังหวะที่แบบมีช้ามีเร็วอย่างเงี้ย แต่จริงๆต้องบอกว่าพระเอกเนี่ยมีความเก่งเวอร์มากๆ เก่งเวอร์ เวอร์สุดๆอ่ะ คือถ้าเกิดว่าใครที่ดู John Wick หรือดู Nobody มาอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่าพระเอกเรื่องเนี้ยแม่งก็เก่งโทนประมาณนั้นแหละ แต่ความเก่งของไอ้เรื่องเนี้ยมันมากกว่า John Wick กับมากกว่า เรื่อง Nobody อีกนะครับ โดยที่เราจะสังเกตได้เลยว่าตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมันจะมีหลายฉากที่พระเอกใส่สูทแต่สูทแม่งไม่ยับเลย ไม่ยับของแท้ มันก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องเนี้ยก็คือจะ วนผ่านอยู่บนความเวอร์วังอลังการมากๆนะครับ แต่ว่าเรารู้สึกว่าฉากแอคชั่นเนี่ยทำออกมาได้ดีแล้วก็แบบมีลูกเล่นมากๆนะครับ แล้วก็หลายฉากเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าบางฉากอาจจะมีความน่ากลัวมากเช่นแบบนิ้วขาดตัวขาดครึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เราว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่มันยังพอดูได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเป็นเด็กมากๆเงี้ยเราแนะนำว่าไม่ควรดูหรือควรดูกับผู้ใหญ่น่าจะยังดีกว่านะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์ที่ไม่ให้พระเอกมีซีนอื่นนอกจากซีนแอคชั่นเลยอะคือ มีหน้าตาน่าสงสารบ้างแต่ว่า ในเรื่องอื่นๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าตัวละครอื่นกลายเป็นตัวประกอบไปหมดเลยนะครับ ก็ตามมาตรฐานของ Beekeeper เนาะก็คงจะประมาณนี้ครับ ก็สำหรับรีวิววันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเราก็คือดูก็ได้ไม่ดูก็ได้นะครับ ใครได้อยากจะดูก็ลองไปติดตามดูใน Amazon Prime นะครับ ตอนนี้ลงใน Amazon Prime แล้วเนาะก็เดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้าครับผมสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ